เนาะบางทีเราก็ต้อง พี่วีพูดมาคำหนึ่งว่า ถ้าไม่ไว้ใจกัน แล้วก็ถ้าไม่ไว้ใจกันแล้วก็ถ้าคิดว่าพี่วีอ่ะจะหยุดที่ต่อรักไม่ได้ถ้ายังคิดว่ายังจะต้องไปทำอะไรกับคนอื่นอยู่มีคนอื่นอ่ะแล้วแบบตีหนึ่งตีสองต้องโทรบอกว่าทำอะไรเงี้ย ก็ไม่แสดงว่าพี่วีก็จะไม่คบแหละ เขาก็พูดจริงเนาะ
เอาก็พูดจริงๆ
พี่วีพูดว่าไงนะวันนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่า ยังตัดสินใจจะหยุดไม่ได้ แต่ว่าตีหนึ่งตีสองต้องมารายงานว่าทำอะไรเนี่ย ก็แสดงว่าพี่วีไม่พร้อมจะมีใครหรอกแต่เนี่ยแสดงว่าพี่วีพร้อมจะมีใครแล้วหยุดแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าตีหนึ่งตีสองต้องมารายงานต้องบอกว่าจะทำอะไร นอนต้องบอกอะไรเงี้ยทั้งที่แบบก็ ไม่ต้องทำขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ก็บอกได้ถ้าเกิดบอกฝันดีอะไรเงี้ยก็ได้อยู่
แต่ว่าแบบอย่ามีความไม่ไว้ใจไม่ไว้วางใจระแวงหรือว่าจะต้องทำอะไรที่มันเป็นแพทเทิร์น เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำให้จริงๆอยากจะทำอะไรให้ตามใจเดี๋ยวก็ทำเองนะคะ คือเขาเป็นคนที่เป็นคนคุยแล้วให้ทำให้ครูต่อเข้าใจได้ทุกอย่างแบบง่ายๆเคลียร์ๆอยากให้ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์วันที่โอโดนอบรมครูต่อไม่พูดอะไรเลย
นี่ไม่ได้เขายังไม่พูดอะไรนะทุกคนนี่ไม่ได้เทศเพื่ออะไรนะไม่พูดอะไรเลย
เอาอยู่แบบไม่พังอ่ะชักชะงักอะค่ะอย่างเดียวค่ะค่ะเข้าใจ ก็จริงแล้วก็คิดตามทุกอย่างก็จริงตามนั้นก็ไม่ต้องเถียง
อีกตัวแสบมานี่
นี่ไง ลาปายเขาเปลี่ยนเน็ตที่บ้านเขาก็บอกว่ามาเป็นเพื่อนครูไม่ได้เราอะ ปาย เราบอกแล้วปายเราไปเรียนทิปกันไหมวันนี้ <laughs> เราไปห้องเรียนกันเถอะเราไปห้องเรียนของเราพรุ่งนี้เราก็ปล่อยเพลงแล้วอะไรเงี้ยเพลงครูต่อเขามาดูอัดเอง มาเป็นเพื่อนหน่อย ผม อยู่บ้านครับผมเขาติดเรื่องอินเทอร์เน็ต ปายก็เลยไม่มาเป็นเพื่อนครู
นี่ขอแคปหน่อยรูป เดี๋ยว โอเคเฮ้ยแคปทุกคนแคป ทำเหมือนรูปนั้นหอมมันรูป แต่ไม่ได้หอมจริงนะหอมจริงก็ได้เลยแล้วแต่
ไม่หอม ถ้าหอมพรุ่งนี้ต้องซื้อถุงยางแล้ว
ไอ้ โอ้
ไปเซเว่นเซเว่นไปเลยเบส ไอ้ไฮ
เอ้ย
ไอ้จ้อยซื้อ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ทุกคนว่าเบสเหมือนจ้อยไหมน่ารักเนาะเขามีความทะเลนเหมือนไอ้จ้อยจริงๆด้วยเมื่อวานที่เขาเล่นก็น่ารักมากท่องบทนานไหมลูก บังคับลูกท่องบทนานไหม
ไม่นานเขามืออาชีพอยู่แล้วเขาเล่นแบบมืออาชีพอยู่แล้วเขา
นี่จะเพลงเสีย 8 โนวี
17,000 18,000แล้วเหรอเฮ้ย20,000จริงๆเหรอ
พี่วีถ้าถึง20,000เป็นไงก็ต้องลองแล้วนะลดคีย์ให้ได้ก่อนได้ไหมลดคีย์ให้เลยได้ไหม
ได้
ลดมาเสียงหนึ่งเลยลองสบายๆ
17,000
ไม่